สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับร้านพี่อ้อยนะครับ Coffee ชาคาเฟ่เมนูเผือกหอม
เผือกหอมปั่น หอมขึ้นจมูกเลย
สีสันชวนกินมาก
แต่น้อยมากที่คนแบบ จะคิดสั่งอะไร
อย่าได้ลองนะครับ ถ้าได้ลองนี่ยาวแน่นอนเผือกหอม
ตากล้องก็ไม่กล้าไปหน้าร้านนะคะมันร้อน
<laughs>
มันร้อนตากล้องก็ไม่กล้า
ต้องยืนหลบแดดอยู่ด้านในแล้ว
ที่
ลูกค้าก็ไม่กล้านั่งเท่าไหร่ อากาศร้อนต้องมารอด้านบนเนาะ
เห็นตากล้องพาส่องคือตากล้องร้อนนะคะออกไปไม่ได้ก็เลยพาส่องซะ
<laughs> อุณหภูมิวัดได้ไม่เกิน31องศานะครับ ที่นี่
มีแต่เมนูที่แบบโอ้น่ากิน
ลูกค้าสั่งอะไรไปกินแบบพี่อ้อยครับเมื่อวาน
อเมริกาโน่น้ำผึ้งมะนาว
พอกินเสร็จปุ๊บถึงขั้นร้องตะโกนเลยนะ
ตอนแรกว่าจะสั่งอเมริกาโน่ส้มแต่ส้มไม่มีนะคะ
<laughs> แนะนำเลย มีจะส่งฟรีด้วยนะ
น้ำแข็งไอติมนะคะ
เมนูสดชื่นสดชื่นนะครับ
เสร็จแล้ว
อันนี้พี่อ้อยทำเป็นเมนูส้มสมูทตี้นะครับ เมนูผลไม้ด้านบนนี้ก็เป็นส้มสมูทตี้เหมือนกันนะครับ
นาที คิวนี้ประมาณ5แก้วค่ะ ประมาณ10นาทีค่ะ ค่ะ
ต่อกันเลยนะครับ อันนี้เป็นเมนูที่พี่อ้อยจะทำ ด่วนๆ ลูกค้าเห็นโทรมานัด <laughs>
จัดเต็มจัด
โทรมานัดเจอกันกับพี่อ้อยทุกวันนะครับ
เลย
ตอนนี้เราจะได้ดูพี่อ้อยชงแบบเร็วๆแล้วนะครับ ออเดอร์ที่พี่อ้อยต้องทำนะ อันนี้จะเป็นในส่วนของทำไปแล้ว อันนี้จะเป็นส่วนที่เข้ามาใหม่นะครับ มาแล้วพี่อ้อย ใช่ไหม
เจ้าของจะมา
หวยออกที่หน้าร้านพี่อ้อยอีกแล้วนะครับ
ค่ะ
เนสเย็นหรือเอสเปรสโซ่เย็น
เนสกาแฟเลย
เนสกาแฟเย็น ว้ายสีเล็บพี่อ้อยสีใหม่นะครับเนี่ย <laughs> สวยเลย นี่นะครับออเดอร์พี่อ้อยจะอยู่ ด้านหน้าร้านนี้นะครับ ออเดอร์จากทางร้านคอฟฟี่ชาคาเฟ่แล้วก็มีด้านล่างนี้ด้วยนะครับแล้วก็มีนี่แล้วก็มี เป็นหนังสือ เมนูตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้พี่อ้อยก็จะทำไว้แบบให้ลูกค้าได้ดูแล้วก็เห็น รูปภาพด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เนี่ยผมชอบเมนูนี้จังเลย มากมายเลยนะครับเมนู อย่าลืมมาเปิดดูกันนะครับเยอะมาก โอ้โห เผลอแป๊บเดียวพี่อ้อยไป อันนี้คือลาเต้ ลาเต้เย็นนะครับเดี๋ยวเราจะให้พี่อ้อย ได้ทำออเดอร์ของลูกค้าไปเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้คงจะไม่มี สมาธิเล่นละ <laughs> จะจริงจังแล้วนะครับ
รอแป๊บนึงนะ
รอสักพักนะครับ นี่พี่อ้อยตังลูกค้า
ได้
นี่นะ ถ่ายไว้เป็นหลักฐานก่อนที่ผมวางไว้นี่นะเดี๋ยวจะว่า ตากล้องไม่ให้ตังค์นี้ไม่ใช่นะครับ โอ้โหกลิ่นหอมกาแฟมากๆเลย อันนี้เป็นวอนอนี่หวานน้อยนะครับลาเต้วน ลาเต้หวานน้อย ถ้าเทียบเป็นรสตอนนี้ก็แรงไปแล้วนะครับออเดอร์ก่อนอันนี้ก็ทำเรื่อยๆตอนนี้ โอ้ น่ากินมากเลยเนาะเมนูคู่แฝดนะครับ ลาเต้ นี่เป็นลาเต้ วอมอ หวานมันนะครับ ลาเต้วม เราจะทำเป็นเนสกาแฟด้านหน้าร้านนะ ขอบคุณลูกค้าแทนพี่อ้อยด้วยนะครับขอบคุณด้วยตอนนี้พี่อ้อยขออนุญาตเร่งมือก่อน อีกสักพักพี่อ้อยก็จะวิ่งชงให้ดูนะครับ <laughs> ลูกค้าทุกคนที่
ลูกค้ามักจะมาเวลาเดียวกัน
<laughs>
ดีใจนะคะแต่แม่ค้าต้องฝึกมือทุกวันเลยนะคะ ฝึกมือแบบว่าต้องเร็ว ต้องเร็วต้องไว
ไปแล้วแก้วที่3นะครับผ่านไป ประมาณ3นาที เดี๋ยวแก้วนี้เดี๋ยวผมเอาไปเสิร์ฟให้ลูกค้าพี่อ้อยด้านหน้าร้านนะครับจะได้ประหยัดเวลา
เหมือนเล่นเกมต้องเร็วต้องไวต้องถ้าได้ให้ล้านหนึ่ง <laughs> เคยดูไหมคะรายการนี้
คุณต่อยไตรภพบ่
ใช่
<laughs>
ต้องเร็วต้องไวถ้าทำได้ให้ล้านหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวพี่อ้อยวิ่งไปเอาอุปกรณ์เพิ่มอยู่นะครับ ต้องเติมของนิดนึง นี่พี่อ้อยตังลูกค้า กับโอวัลติน
500
อันนี้กาแฟครับ อันนี้ตังทอนครับ
ทำครับ
ครับนี่ใครที่ดูเมนูสมูทตี้บ้างครับ ผมมา ตั้งใจหาเมนูสมูทตี้พี่อ้อยครับมาช่วงเวลาประมาณ เที่ยงนี่แหละเมนูสมูทตี้จะเยอะ เมนูผลไม้สด ดื่มแล้วสดชื่นนะครับตอนนี้ก็จะเป็น ช่วงของชาไทยชาเขียว แล้วก็กาแฟนะครับ มาเป็นอันดับ ต้นๆเลย วันก่อนนี่เห็นพี่อ้อย กลั่นกาแฟไม่ออกครับพี่อ้อยบอกว่า บดละเอียดไป บดละเอียดไปก็จะทำให้เครื่องกาแฟตรงนั้นนะครับกลั่นน้ำออกมาไม่ได้ ต้องเทียวเช็คตลอดเนาะ ครับแบบบดละเอียดไปก็ไม่ได้บางทีเมล็ดกาแฟโดน โอ้โหสีชาไหม น่ากินมากเลยพี่อ้อย ชาส้มนะ เมื่อเช้านี้ผมกินอันนี้นะ ชาเย็นผสมกาแฟนะครับเข้ากันเข้ากันผมนึกว่ากินช็อกโกแลตรสชาติจะออกคล้ายๆช็อกโกแลตเลย
ถ้าไม่ได้คุยด้วยขออภัยนะคะตากล้อง
ได้ครับคุยกับคนดูไม่ได้นะครับ
ป้องกันการทำผิดพลาด
แกต้องการสมาธิมาก อันไหนดีครับ
ที่300ค่ะสักครู่นะคะ มันทำให้นะ
นี่ไงลูกค้ามาแล้ว
ดีนั่งดี
โอ้ยกลิ่นหอมหอมชาไทย
ถ้าบอกว่าหนูมาที่มันร้อน
ปั่นพร้อมกันไหมคะพี่สองแก้วอะค่ะ
อะไรนะคะ
ปั่นพร้อมกันไหมคะ
ใช่ค่ะ
งั้นอันชาเขียวเอานั้นโกโก้ทำเป็นสองแก้วก็ได้ค่ะพี่ก็ลืม มันจะเป็นชาไทยสองโกโก้สอง
อดชาเขียวสกัดแล้วค่ะ
สกัด แล้วใช่ไหมคะ
สกัดแล้วค่ะ
อ่าโอเคไม่เป็นไรค่ะ รอก่อนนั่นก็เอาโกโก้มาเลยเพราะว่าเรากินโกโก้ใช่ไหม
จ้า
ตัวเล็กๆแล้วครับมากินโกโก้
ใช่ค่ะ
<laughs> กินหมดไหมเนี่ย
กินไม่หมดค่ะ นั่งไหม
นั่งก็ได้นะครับ
หนูนั่งไหมเอาปีนสิปีนได้ไหม ปีนหัวยองปีนได้ไหม
ใส่บุกหมดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ เข้าไปนอนในห้องนะไม่นอนหน้าบ้านนะ
บุกขาว
มานี่
เรียบร้อย
เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาเดี๋ยว เดี๋ยวให้แม่ขึ้นก่อนคนที่ให้แม่ขึ้นก่อนอันนี้
ต่อกันเลยนะครับ ต่อกันอีกหนึ่งออเดอร์ ที่เราจะต้องทำให้ทันเวลาด้วยนะครับ ลูกค้าขอมา พี่อ้อยก็ขอกลับนะครับ <laughs> ให้เวลาพี่อ้อยนิดนึง <laughs> ลูกค้าขอมาพี่อ้อยขอกลับไม่โกงนะ <laughs> ลูกค้าขอ5 นาทีพี่อ้อยขอ10 นาที
ค่ะลูกค้าขอ5พี่อ้อยขอ10 เลย
<laughs> ไงล่ะ
อันนี้เขียวปั่นนะคะ
ต้องหันเข้าด้านในไหมพี่อ้อย จะได้เห็นป้ายนี่
ไม่รู้ว่าด้านไหนคะตอนนี้หันด้านไหนหันหมดเลยค่ะ
<laughs> จะได้ไม่หยิบผิดหยิบถูก
ไม่สนว่าด้านไหนเลยค่ะตอนนี้ หันอย่างเดียวนะคะ
ต้องหันเข้าด้านในแบบนี้ พี่อ้อยจะได้ มองเห็นเนาะอย่างเงี้ย ถ้าหันด้านนอกนี่ก็ให้ลูกค้าดูแล้วเนี่ย
ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ
อันนี้พี่อ้อยพูดอะไรไม่ได้เยอะนะครับได้เท่านี้แหละขอบคุณทุกคนที่รับชม
หลายคนที่ชื่นชอบ ใช่ค่ะขอบคุณอย่างเดียวเลยเอ๊ะขอบคุณอะไรกันคะเนี่ย <laughs> ขอบคุณอย่างเดียวเลย
<laughs> สมาธิจะหลุดแล้วตอนนี้
แต่ก็อยากพูด
<laughs>
แต่ก็อยากพูดนะคะ
จะเป็นบิลนี้นะครับ ต่อกัน
มาแล้วนะคะมหกรรม
<laughs>
รถขายของชอบมากนะคะ
แซ่บเด้อข้าวเม่า
ถ้าสนจิตสนใจอยากจะได้ข้าวเมาข้าวไหม้อ่อนๆคุณพ่อคุณแม่สนจิตสนใจเอิ้นเอาพวกเอากันได้ครับแก้วละ20 บาทสามแก้ว 50 บาท
ตากล่องมักแห้งเนี่ย
ผมชอบกินอยู่เด้อพี่อ้อย ข้าวเม่าใส่ น้ำกะทิบ่
จ้ะ
แล้วมันจะฟู ข้าว ข้าวมันจะฟูขึ้นอ่ะ
อันนั้นเป็น
หรือบางที
ข้าวแช่ข้าวหวานไหมคะ
หรือบางทีเอาไปต้มเนาะไปต้มนิดนึงใส่น้ำตาลโอ้อร่อยมากเลยข้าวเม่า ลูกค้าพี่อ้อยก็ขอบคุณด้วยนะครับ ที่ลูกค้ารอได้นะฮะ หลายๆท่านก็ มียืนรอนั่งรอกันบ้างนะครับอากาศช่วงนี้ก็ ดีด้วยนะไม่ร้อนด้วย บรรยากาศดี โอ้โหมะนาวไหมเปลือกบาง เปลือกบางบาง ดูครับซูมให้ดู เปลือกบางบางนะ มะนาวพี่อ้อยนี่ผมว่ามันเหมือนในรูปภาพเลยแบบเหมือนภาพวาดไหมพี่อ้อย
อ๋อเนื้อใช่ไหมคะ
เหมือนมากเลยนะ
เนื้อใช่ไหมเนื้อเหมือน
ใช่เหมือนภาพวาดยังไงไม่รู้แบบ ดูเนียนดูยังไงไม่รู้นะปลูกยังไงอ่ะ อันนี้จะเป็นมะนาวไร้เม็ด
เดี๋ยวจะเปิดฟาร์มมะนาวแล้วค่ะ ปีหน้าเอ้ยไม่ใช่
เอฟ มีผู้ติดตามพี่อ้อยนะครับ เคย ไม่ใช่เคยสิอันนี้คือ ซื้อมะนาวพี่อ้อยไปเลยนะ <laughs> เห็นลูกสวย ตอนนี้พี่อ้อยก็หายากอู้ถ้าในกรุงถ้าในเมืองกรุงนี่ลูกละ7
คุณ
บาทเลยนะพี่อ้อย
ใช่ค่ะ3 ลูก 20
อ่า
อันนี้คือมีคนบอกมานะคะแต่
ครับ
ก็แล้วแต่พื้นที่เนาะแต่ว่าคนที่เล่าให้ฟังแบบคือ เขาอยู่ในพื้นที่
ราคาสูงอยู่นะ
เขาอยู่ในพื้นที่3 ลูก 20นะคะ
ครับ อันนี้พี่อ้อย ใช้วิธีปลูกเอง ตอนนี้ก็ขยายพันธุ์แล้วด้วยนะครับ ขยายต้น วิ่งวนกลับมาแล้วรถข้าวเม่า
ตากล้องจะอดซื้อได้ไหมเนี่ย
<laughs> นี่อันนี้คืออะไรพี่อ้อยชามะนาวใช่ไหม
ใช่ค่ะชามะนาว เขาลูกค้าก็จะได้กินอะไรที่แบบไม่ละลาย
ประมาณว่าพี่อ้อยก็เผื่อส่งไว้แล้ว
ใช่ใช่ค่ะ
นัดเวลาเผื่อส่งไว้แล้ว
ใช่ค่ะ
เผื่อปิดหน้าร้าน
ในกรณีที่เราแบบ
อันนี้สำคัญเลยเนาะเวลาลูกค้าโทรมาแล้วต้องแจ้งเวลาที่จะได้รับต้องนัดเผื่อ
ใช่ ที่จริงหลายๆที่ก็น่าลูกค้าก็น่าจะรู้แล้วแหละว่าแม่ค้านี่
สไตล์ไหน
สไตล์ไหน
<laughs>
ไม่คนหลายคนแต่ก็ต่างหากอย่างนี้คือเรียงลำดับได้นะคะ มีเรียงลำดับได้เลยก่อนออเดอร์ก่อนก็ทำก่อนออเดอร์หลังก็ทำหลังนะคะ
มารอบนี้พี่อ้อย ได้เห็นพี่อ้อยจัดออเดอร์ใหญ่แต่ละชุดไปละ3ชุดนะครับ <laughs> หนักหน่วงกันทั้งนั้นเลย
ใช่ดีใจ
หวานน้อยหวานมากหวานมัน
หวานน้อยหวานมากหวานมาก
มีทั้งหมดเลยนะ กันไปเลย
ไม่หวานค่ะแม่ค้าสู้
<laughs>
สั่งได้นะคะชอบแบบไหนสั่งได้เลยโกโก้ผสมกาแฟอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ
ลูกค้าพี่อ้อยมาอีกแล้วนะครับได้เจอออเดอร์ใหญ่อีกครั้งแล้วนะครับ ว้าวมีวิปครีมด้วย
มีวิปนี้ออกดีดีนะคะ
เป็นวิปดั้งเดิมนั่นแหละที่พี่อ้อยเคยใช้ด้วย
ใช่ แต่ว่ามันเสียคือตรงที่มัน
ฟูไม่นาน
ใช่ค่ะอยู่ตัวไม่นาน
เห็นพี่อ้อยพูดเรื่องนี้อยู่
แต่ว่าอร่อย
ฟูไม่นานแต่อร่อยเนาะ
แต่อร่อย
ลูกค้าชอบ
ใช่ รสชาติเขาแบบลง
จริงๆพี่อ้อยจะเน้นแบบตีวิปเองนะครับตอนนี้วิปพี่อ้อยตีไม่ทันหาวัตถุดิบได้แล้วแต่ไม่มีเวลาไปตีนะครับตอนนี้ เพิ่มวิปพี่อ้อยเพียง10เท่านั้นนะครับแล้วก็ราดซอสแบบนี้เลือกได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบในฟังก์ชัน option ที่ลูกค้าสั่งเพิ่มว่าอยากราดหรือไม่ราดถ้าราดแล้วต้องการซอสไหนก็ แจ้งพี่อ้อยไปเลยนะครับนี่อันนี้คือผมสั่งพี่อ้อยบ่อยนะก็เลยบอกเล่าสู่กันฟังกันไป
รู้ด
<laughs> จะได้ไม่งีง นี่ไงพี่อ้อยมีฝาแบบใส่วิปด้วยนะครับเห็นวันก่อนลูกค้า
ใช่ค่ะ
ถามหาว่าจะตักกินยังไงก็เลยจัดไปเลย ฝาเปิดรูกว้างนะ
อ๋อไม่ค่ะฝาดมหมด
<laughs> อุตส่าห์พูดมาดี
ฝาดมหมดค่ะ
ไงหลังทวนเลย
ฝาดมหมดนะคะเลยต้องใช้ฝานี้
ขอบคุณนะครับทุกคนที่รับชมร้านพี่อ้อยนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ